สวัสดีครับนี่ครับข้าวเที่ยงครับกะเพรารวมมิตร ไข่เยี่ยวม้าไข่ดาวนะครับ จานนี้ก็ไม่แพงครับหกสิบบาทครับ ร้านป้ากับลุงครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม ฝั่งตรงข้ามเซเว่น นิสาชนนะครับบางแวกเจ็ดสิบเก้านะครับ
กะเพราหมูชิ้นพิเศษไข่ดาวป่ะ
มีร้านส้มตำด้วยนะครับ อร่อยครับร้านนี้ ตอนนี้หิวข้าวมากครับ อืม ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยครับมากินข้าวทุกคน ถ้าใครขับรถผ่านมาก็แวะได้นะครับ อืม อร่อยมากครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้ว
เดี๋ยวเหลสามกล่องเอามานี่แม็ก
หยกเพชรนะครับ สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวมันเอาสับสน